สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคนมาดูต้นเมเปิลหลังบ้าน โอ้โห วันนี้ร่วงลงไปเยอะเลย ไอ้ที่ร่วงลงมานี่นะ เดี๋ยวเราจะเอากวาดเอาไปทำปุ๋ยให้หมดเลยนะ ว้าว เต็มไปหมดเลย นี่ได้ปุ๋ยเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยเช้านี้รู้สึกว่าเขาร่วงลงมาเยอะมาก เพลินนะทุกคนมายืนดูใบไม้ร่วงเนาะ เช้านี้นะคะ อากาศเย็นมากเห็นไหม พื้นเป็นเกล็ดน้ำแข็งไปหมดละ สวนก็ไม่เหลือละ สวนผักก็ไปหมดแล้ว แต่วันนี้ยังมีแดดอยู่นะคะ